ไลฟ์บอกว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าขอสักตัวได้ไหม
ปานจะมาฮินี่นะ
มันไม่ต่อเนื่องไม่ฟัง
ยายถ้าเป็นยายยายจะบอกให้ไหม
โอเคเดี๋ยว
ก็ต้องบอกว่าถามเจ้านายสิจบเอามาทำเป็นไรแล้วเนี่ย
เจ้านายคือใคร เราจะมาวิพือกัน
พูดจาดีๆ
แม่ดูอยู่ มา แม่ดูอยู่ด้วย เฮ้ยพี่กัดกดเยอะๆกดเยอะๆแม่มีดูอยู่ด้วย เดี๋ยวนะ ฮัลโหลแม่บอกฮัลโหล แม่ดูอยู่เหรอ มาคืน เอือ อะไร ไม่รู้จัก นี่นะ อึ๊บ เฮ้ย แล้วพิมพ์ว่าอะไรอะ สู้ๆค่ะ ว่าไงคะ ฮัลโหลทำไร ใครพิมพ์วะเนี่ย เฮ้ยคนดู 14คนเฮ้ยป้าก็ดูเหรอ
อ้าวเดี๋ยว
ฮิ ฮัลโหล ทำไร อีกาทำอะไรอ่ะเฮ้ยคนดู16คนเร็ว
ทำเขาสิ
มา
ทำเขาสิอย่ามัวบ้าบอ
6ชุด ไม่กันแม่
กัดเข้ามาในห้องหน่อยสิ
แม่ก็ตัดมั้ง
อย่าเสียงดังรบกวนหมอ
โอเค ชุดที่2เริ่ม
กัดเงียบ
เอ้ยเกือบตดไปเนี่ย
คือ บอกว่าอย่าไปพูดแบบนี้ออก ฟังได้ปะ ฟังได้ปะ
และ ปะมารับแม่ที่ทำงาน สาวน้อย ใครเนี่ย สาวน้อย ปะมา รับ แม่ที่ทำงานเฮ้ย ปะดูเหรอ ว่าไงคะ
ไปอ่านทำไปเลยลูก
โอ โอพี่เขียนว่าอะไรอ่ะ พี่วะ
ก็เขียน hello กลับไง
อ๋อ
โฟกัส
เออ
ต้องมีหางเสียงพักด้วยต้องฟังให้ถึงเลข 6เลยแล้วก็ลูกโอเค
พี่ฟ้าอ่านนี้ใช่ไหม Hello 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 Hello
ให้ถึงเลข 6ก็โอเคบอก
โอเล่
โฮเลน
จบแล้วค่ะ
โฮเลน hello ปะมารับนะแม่ที่โรงงานเอ้ยไม่ใช่ที่ทำงาน
เห็นเลขอยู่ให้ถึงเลข6เลย
มาชุดที่3แป๊บนึงนะกินน้ำก่อน
อืม